สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมิถุนายน 2565 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแรงใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการย้ายดวงดาวกันก่อนที่มีผลต่อชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์นะครับ โดยจะมีดาวทั้งหมด3ดวงก็คือดาวศุกร์ดาวอังคารแล้วก็ดาวพุธมีการโคจรยกย้ายราศีส่วนมีดาวอังคารและดาวพุธ2ดวงนี้มีการโคจรแบบผิดปกติด้วยนะครับคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วสอเสือตรงนี้คือเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ ทีนี้เราไปดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยอิทธิพลของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์มีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอาทิตย์เลข1 number one นี่นะครับอยู่ในราศีเมถุนเป็นตำแหน่งราชาโชคและเป็นตำแหน่งลาภะด้วยแปลว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จที่ดีได้นะครับมีโชคมีลาภที่ดีได้ตำแหน่งราชาโชคแล้วยังได้ตำแหน่งเป็นลาภะด้วยดังนั้นเนี่ยคือดีคูณ2ไปเลยนะครับทำให้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นั้นมีอำนาจมี power มี energy ค่อนข้างดีมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยผลักดันให้กับตัวคุณมีการสนับสนุนได้รับการ support ที่ดีนะครับแล้วก็มีเสน่ห์เมตตาที่ดีทำให้คนบุคคลอื่นนะครับเข้าหาแล้วก็ให้โอกาสให้สิ่งดีๆกับตัวคุณเจริญเติบโตมีการพัฒนาที่ดีมีแนวโน้มมีในเรื่องของอำนาจมีวาสนามีบารมีที่ดีขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยชาวราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์เนี่ยถือว่ามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีมากๆเลยนะครับ ทีนี้ดาวพุธเนี่ยจะค่อยๆเลื่อนลงมานะครับจากราศีพฤษภเนี่ยเข้าสู่ราศีเมถุนในช่วงประมาณวันที่ 26 มิถุนายนเนาะการที่ดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับมาจากภพเรือน กตนุรักษ์ใช่ไหมครับแล้วก็มีดาวการเงินเนี่ยเข้ามาด้วยในช่วงประมาณวันที่26 มิถุนายนการที่ 26 มิถุนายนเนี่ยดาวการเงินนั้นอยู่ที่ราศีภพกัมมะก่อนเนาะการเงินเนี่ยจะถือว่าโอเคนะครับมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีเพราะร่วมกลุ่มกับดาวพุธเป็นคู่ธาตุน้ำก็แปลว่ามีโอกาสที่ตัวคุณเองนั้นจะก่อร่างสร้างตัวมีในเรื่องของรายได้ที่ดีมีในเรื่องของการมีผลประกอบการนะครับในเรื่องของการเงินสิ่งต่างๆประสบความสำเร็จดีมากๆเลยมีโอกาสที่จะได้รับในเรื่องของเงินต่างๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ การเงินนะครับที่มันเป็นลาภเป็นผลที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของการทำงานได้รับผลตอบแทนได้รับในเรื่องของการเงินนั้นดีมากๆเลยนะครับในช่วงของประมาณตั้งแต่วันที่1มิถุนาไปแล้วนะครับจนมาถึงวันที่16พอวันที่26มิถุนาดาวการเงินก็จะเลื่อนไปเป็นเกษตรบดีนะครับอยู่ในเรือนลาภะด้วย กุมกับดาวประจำตัวหมายความว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ในการเงินจะอู้ฟู่มากกว่าเดิมนะช่วงแรกก็พุธศุกร์คู่ธาตุน้ำแล้วก็ถือว่าการเงินนี่คือเข้ามาแบบรัวๆพอเข้ามาอยู่ในราศีเมถุนปุ๊บยิ่งเป็นเกษตรบดีได้คำว่าความมั่นคงอีกดังนั้นเนี่ยร่วมกับดาวประจำตัวอีกแปลว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์บอกไว้เลยนะครับว่าการเงินนี่คือสะพัดแบบสุดๆเลยนะครับมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางของการจับเงินก้อนใหญ่นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงในหลักทรัพย์มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภมากขึ้นมีโอกาสที่ตัวคุณเองหลายคนนะครับอาจจะเสี่ยงโชคมีโอกาสจะถูกรางวัลหรือมีในเรื่องของการได้รับเงินนะครับในหลายๆส่วนบางคนอาจจะได้เงินปันผลบางคนอาจจะได้เงินเบี้ยประกันนะครับบางคนอาจจะได้เงินแบบ หลายๆอย่างเงินแบบฟลุกๆนะครับอะไรประมาณนี้ก็จะประสบความสำเร็จเป็นเงินก้อนโตเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางของการเติบโตของการเงินนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยเช่นกันเพราะร่วมกลุ่มกับดาวประจำตัวแล้วก็อยู่ในเรือนลาภะด้วยเนาะก็ถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่สูงมากๆกับการได้รับผลประโยชน์แล้วก็ในเรื่องของการเงินที่เติบโตแล้วก็มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ดาวดวงอื่นกันต่อนะครับดาวต่อไปก็คือดาวการงานอิทธิพลการงานของชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์นะครับก็คือราศีพฤษภของได้ดาวศุกร์เลข6ได้โคจรตกอยู่ในเรือนสุภาเป็นตำแหน่งประในช่วงแรกนะครับในช่วงประมาณ 16-19 มิถุนายนเป็นช่วงจังหวะที่ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะมีการเดินทางมีการเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกมีแนวโน้มมีทิศทางของการที่อาจจะเหมือนต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักนิดหนึ่ง มีโอกาสเติบโตมีโอกาสพัฒนามีโอกาสที่จะ เติบโตในสายงานได้นะแต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างที่บอกไปเพราะว่าดาวมันอ่อนกำลังลงนะครับอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยแปลว่าสามารถต่อยอดสามารถพัฒนาสามารถที่จะก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่ดีแต่มันมีดาวราหูและก็ดาวมฤตยูขัดอยู่ทำให้ชาวสิงห์และก็ลัคนาสิงห์อาจจะต้องรอดาวอังคารนะครับก็คือ26มิถุนายนเนาะที่ดาว ราหูนั้น จะร่วมกับดาวอังคารแล้วก็ดาวมฤตยูส่วนดาวศุกร์ก็จะออกไปพอดีเลยดังนั้นเนี่ยคือการงานของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์จะ เติบโตพัฒนาดีมีความมั่นคงมากขึ้นตอนแรกเนี่ยดาวศุกร์เป็นประเนี่ยการงานไม่มั่นคงนะครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงได้เพราะถูกดาวราหูเนี่ยขัดอยู่นะครับดาวราหูเนี่ยเป็นเพศตรงข้ามและยังหมายถึงศัตรูตรงข้ามได้ด้วยนะมันแปลว่าคุณอาจจะถูกขัดแข้งขัดขาคุณอาจจะแบบเหมือนมีอุปสรรคขัดขวางที่แบบเหมือนจะเติบโตจะพัฒนาแต่มันก็ดูติดติดขัดขัดหนืดหนืดไม่เป็นใจนะครับแล้วก็แบบไม่ค่อยมีโอกาสของการที่จะมีทางที่จะไปได้ง่ายๆมันไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่พอดาวพุธเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศี พฤษภเนาะแล้วก็ดาวอังคารเนี่ยก็โคจรเข้าสู่ราศี เมษนะครับ แล้วก็ดาวศุกร์ก็โคจรเข้าสู่ราศีพฤษภทีนี้แหละทุกอย่างก็มั่นคงดีแล้วนะครับทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปสถานการณ์ที่ดีขึ้นการงานก็โอเคขึ้นสามารถ stable มากขึ้นสามารถที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของการงานนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงที่ดีร่วมกับดาวศุกร์มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยผลักดันมีคนคอยสนับสนุนที่ดีมากๆเลยดังนั้นเนี่ยชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงประมาณครึ่งเดือนหลังของมิถุนายนมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแล้วประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับดังนั้นอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงจะดีขึ้นอะไรที่มีการปรับเปลี่ยนมีการพัฒนามีการต่อยอดมันจะประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้นการค้าการลงทุนนะครับอาจจะติดขัดสะดุดลุ่มๆดอนๆในช่วงแรกพอในช่วงประมาณ 26 มิถุนายนเป็นต้นไปก็จะค่อยๆดีขึ้นประสบความสำเร็จได้มากขึ้นแล้วก็ต่อยอดพัฒนาได้ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแต่ดาวการงานเนี่ยจะโคจรเข้าเป็นเกษตรบดีเนี่ยแปลว่าใครที่ตกงานจะได้งานใหม่ในช่วง 19 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีการงานนั้นมีประสบความสำเร็จดีมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การงานแล้วใช่ไหมต่อไปเป็นความรักเนาะแต่ก่อนจะไปถึงความรักขอพูดถึงเรื่องของ นิดนึงนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าตกในเรือนมรณะใช่ไหมครับแล้วมาจากภพเรือนปุตตะด้วยแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการมีใครที่มีลูกน้องใครที่มีบุคลากรที่ต้อง ทำงานร่วมกันอาจจะต้องระมัดระวังเพราะเขาอาจจะมีการเจ็บป่วยหรืออาจจะมีการขาดคนขาดบุคลากรนะครับทำให้งานอาจจะยากลำบากช่วงหนึ่งเนาะอาจจะต้องลุ่มๆดอนๆไปหน่อยแล้วก็ลูกน้องอาจจะเข้าๆออกๆแล้วก็อาจจะต้องมีปัญหาที่ให้เราต้องไปจัดการไปแก้ไขสักนิดหนึ่งแต่ถามว่ามันได้ไหมมันแก้ไขได้นะครับเพราะเรือนมรณะนั้นเป็นเกษตรบดีแปลว่าความมั่นคงแล้วก็มีดาวพฤหัสบดีแปลว่าการบริหารการจัดการคุณสามารถบริหารจัดการได้คุณสามารถที่จะมีความ มั่นคงกับในเรื่องของการบริหารองค์กรสิ่งต่างๆประสบความสำเร็จได้ดีเพียงแต่บางทีเราก็ต้องใช้ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจที่ต้องใช้ในเรื่องของการแบบรอบคอบแล้วก็วางแผนจัดการและทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับถึงแม้มันจะมีปัญหาและมีอุปสรรคเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขต้องปรับปรุงกับบริวารอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงคุณอาจจะมีปัญหามีประเด็นกับในเรื่องของบุตรบริวารที่ต้องจัดการต้องแก้ไขแต่โดยภาพรวมคุณสามารถผ่านได้แล้วก็มีโอกาสที่จะแก้ไขและประสบความสำเร็จได้ดีด้วยเพราะดาวเสาร์ก็เป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนอริด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวสิงห์กันบ้าง ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีความรักก็คือราศีกุมครองด้วยดาวราหูเลข8ได้โคจรไปอยู่ในราศีเมษในช่วงแรกนะครับและร่วมกลุ่มกับดาวศุกร์ก็คือในช่วง 16 ถึง 19 มิถุนายนต้องระมัดระวังนิดหนึ่งในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหามีความรู้สึกที่ไม่ได้ดั่งใจมีความรู้สึกที่เหมือนจะมีการพัฒนามีการเติบโตมีการ เดินหน้าไปข้างหน้าที่ดีก็จริงแต่รู้สึกว่ามันรู้สึกลำบากรู้สึกช้ารู้สึกเหมือนไม่เป็นใจหรืออาจจะต้องใช้เวลากับการที่ต้องเยียวยากันการคุยกันการปรับรูปแบบของความรักความสัมพันธ์เพราะศุกร์กับราหูเนี่ยกุมกันอยู่แล้วมีมฤตยูด้วยมันก็เลยทำให้ความรักเกิดความพลิกผันโดย ฉับพลันหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามายังได้รับกระแสความกดดันนะครับกับในเรื่องของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกับในเรื่องของความรักอยู่บ้างพอสมควรดังนั้นเนี่ยชาวสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะต้องระมัดระวังตัวนิดนึงกับความรักความสัมพันธ์แต่ดาวศุกร์กำลังจะเลื่อนไปประมาณวันที่ 19 มิถุนายนนะครับความรักความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นแต่ดาวอังคารกำลังจะร่วมเข้ามาในราศีเมษจะมาทับกับดาวราหู อังคารราหูเนี่ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอีกเหมือนกันในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกความอยากหรือในเรื่องของความลุ่มหลงความมัวเมาอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอาจจะมีลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมี third party เข้ามาเกี่ยวข้องในสำหรับบางคนอันนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็อาจจะต้องมีประเด็นกับในเรื่องของความรักที่อาจจะต้องดูแลเอาใจใส่ระหว่างกันและกันให้มากอีกสักนิดหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยปละละเลยหรือเราพยายามใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจการ control กับทุกสิ่งทุกอย่างเยอะจนเกินไปมันจะทำให้เกิดลักษณะของความกดดันมีปัญหามีประเด็นอะไรสิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้แล้วก็ดาวอังคารราหูยังทำมุมฉากนะครับเขาเรียกว่ามุมจัตุโกณกับดาวเสาร์ด้วยนะครับมันก็ยังจะมีความอึดอัดมีความรู้สึกที่ยังไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลากับการค่อยๆเคลียร์ประเด็นค่อยๆเคลียร์ปัญหาไปนะครับยังมีโอกาสยังมีแนวโน้มยังมีทิศทางที่ดีเพราะยังไงดาวความรักก็ยังอยู่ในภพเรือนสุภะสุภะแปลว่าการต่อยอดการพัฒนาหรือยังหมายถึงการศึกษาการเข้าใจกันแบบเติบโตไปข้างหน้านะครับแบบนั้นเป็นต้นมันก็ยังมี คำพยากรณ์ที่ยังดีอยู่เพียงแต่แค่ต้องระมัดระวังในเรื่องของความกดดันการคาดหวังหรือการมีประเด็นกับในเรื่องของ third party อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้มันก็ยังมีอยู่ตลอดเวลาเนาะอันนี้ถึงแม้ดวงดาวจะเดินไปตรงไหนมันก็ยังมีประเด็นได้แหละคนเราอะเพราะว่าบางทีในพื้นดวงของเรามันปรากฏแล้วนะครับแล้วมันก็ต้องแบบอยู่อย่างนั้นแหละไปตลอดแต่ว่ามันจะมากมันจะหนักมันจะน้อยหรือมันจะเคลียร์ได้อันนี้มันก็ต้องแล้วแต่ ในช่วงของแต่ละเดือนเนาะแต่ว่าในเดือนนี้ก็ยังคงต้องระมัดระวังอยู่บ้างนะครับในช่วงประมาณ 16-30 มิถุนายนยังไงก็ยังมีในเรื่องของความอึดอัดบ้างความรู้สึกที่ยังไม่เป็นตัวของตัวเองและอาจจะยังมีประเด็นกับการทะเลาะเบาะแว้งกันได้บ้างแต่ก็ค่อยๆแบบดีขึ้นเรื่อยๆนะครับประมาณนั้นเนาะ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ